เข้าด่านมันเลย
พี่โมกพี่โมก
กูรวยสัตว์กี่ซีเหลือเท่าไหร่
เข้าด่านมันเลย
กูต้อง
คิวเอาบี
กู กูต้องเอาให้แอดเขาดูให้ได้เฮีย
ทำไม
ไอ้เฮียก็อยู่ดีกูเลือดเลือดที่กูเลือดลดไงวิ่งอยู่ดีเลือดลดตายอ่ะ
โอ้โหเนี่ยเป็นไงเนี่ยพี่รู้เข้าฐานยังเป็นแบบนี้
ไอหัวดอยอ่ะ
เข้าฐานเลยพี่
อัดคลิปอยู่นะเว้ย
เข้าเนี่ยเข้าตรงเนี้ยแม่งเลยเดี๋ยวกูจะเข้าให้ดูสัตว์ อากาศเดยสัตว์
ห้าวไงมึงอ่ะ มึงห้าวนะ สมัครให้ได้ก่อนมึงอ่ะไอ้เฮีย
โอ้โหลงล่าง
เซิร์ฟแท้สมัครให้ได้ก่อน
สมัครเป็นไหมสัตว์
ไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนไปมึงอ่ะยัดมาเดี๋ยวกูตามไปยิงไอ้สัตว์
มาเถอะ
ได้หมดไอ้เฮียไปเอาแฟลชไดรฟ์มาโหลดรอเลยสัตว์เย็ดมาไปเอามาเดี๋ยวกู
ให้สิบแคนเลย
ไปเอาไปเอาแฟลชไดรฟ์มาโหลดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูยิงให้ไอ้เฮียเดี๋ยวกูฟาร์มก่อนเซิร์ฟแท้ไอ้สัตว์เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เย็ดแม่ห้าว สัตว์เดี๋ยวกูถ่ายเย็ดแม่
สมัครใหม่ไหมเนี่ยพี่
รถกลัว เฮ้ยรถยังอยู่
สมัครใหม่แหละ สมัครใหม่แหละอย่างนั้นแหละสายใหม่เงี้ย
พี่เล่นตัวพีคไงน่ะ
พีเทียตัวกูดิสัตว์
อ้าเดินออกไปไม่แตกตลอดเลย
ไม่เล่นเหรอตัวไอพีดีเพชรอ่ะ
เดินโดนยิงพัง
<laughs>
โป๊โตที่หนึ่งเอาเชี่ยเปลี่ยนเป็นทำไมเพื่อ
ฝั่งเราน้ำไว้พี่ฝั่งเราน้ำไม่ต้องลงพี่ปืน
มาดิสัตว์ไหนเฮียวิ่งทะลุเลยเอ้ย
ดีดดีดปืนดีดหัว
หลุด อะไรอ่ะเฮีย
ตา ดีดหัวเออ
ปืนปืนคิดมากนะเว้ย
แล้วกูก็โดนผีตบตายไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่อุ้ยรอเลยพี่
แม่งลุมกันตาย
แม่งลงกันไม่เยอะ เข้าเซิร์ฟอื่นเลยมึงดูมึงดูมันอีกกี่คนมึงดู
เซิร์ฟอื่นเลย
กูต้องกูก็ต้องยอมอ่ะเฮีย
ฝั่งเราก็นำอ่ะสิบเก้าไอ้ควาย ผมก็รอพักโตอ่ะพี่กา ไปเชี่ยกูไปแล้วไม่สู้แล้วเชี่ยสายยาว
แล้วกูก็ ซื้อแล้วดีซีกูก็หมดไงประเด็นอ่ะ
พี่ไม่ต้องซื้อเกิด
ดีควาย
กูก็ต้องยอมอ่ะไอ้เหี้ยตายก็ตาย
วอเว้ย
เออ
ก็ต้องยอมอ่ะไอ้เหี้ยทำไงได้อ่ะเพื่อเอารถอ่ะไอ้สัส
เกิดมาซะขนาดนี้แล้วนะ
ดูกูสับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ากูไม่ตายนะไอ้เหี้ยผีพวกเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้เหลือหรอกไอ้เหี้ยไม่ได้ผุดได้เกิดหรอก
เป็นเต็ด
พัง
กูยิงตายอ่ะกูไม่ยิงตายด้วยกูรถชนตายกูทรมานด้วยกูเหยียบศพซ้ำด้วย
ล่วงเลย ปัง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 
กูฉับหันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
โหดจริง
เออกู แต่กูจะเหลือหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยอย่างนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยกูจะ
ขึ้นมามันก็โดน ปังเฮดตัว
อะไรอ่ะ
กู คือคือคือกูคือคือกูจะอยู่อยู่รอดหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่า
นัดเดียวอ่ะ
เออแค่นี้ดีกว่า
ยิงยิงได้ตั้งเยอะ
ขึ้นไปก็ชึง
สั่ง
ดึง
เนี่ยถึงถึงแหละดึงว่านี่ดึง
ตาย นั่นไง ไปหวันครับ
สั่ง
ไม่ได้หรอก ตัดเข้ามาล้างแค้นนะ
เอาเล่นมาเล่นยิงหัวเนี่ย
หน้าหยี
เข้าโดนปั๊บเลยพี่อ่ะดีขึ้นมาพึ่งตาย
เล่นไม่เป็นเนี่ย
อัน
ดูได้ ดูได้
กูอยากใช้เลย
เป็นตุ๊ดอะ
ดูจังดูจัง
พีซีจะหมดเพราะอะไรเพราะซื้อเกิดนี่แหละ
พี่คิวพี่คิวหามุมอ่ะ หามุมอ่ะมุมสามเหลี่ยมแล้วพี่ก็หัวจุกลง
ครั้งสุดท้ายครับ เราจะไม่ซื้ออีกแล้วเดี๋ยวสามร้อยห้าสิบไปสัตว์เย็นมา
ถ้ามันปาระเบิดทีพี่จะตาย
พอครับพอครับ
เติมมา เติมสิบทูเฮียเหลือสามร้อยห้าสิบซื้อเกิดหมดไอ้เฮียหลุด
ปึ้งพี่พี่คิว
แล้วถ้าเข้าไปอีกตึ้งอีกอะ
ทำอะไรกันอ่ะ
กูเลิกไง
โอ้น่ะโอ้น่ะโอ้น่ะ
ไม่เลิกหรอกไอ้เหี้ยเล่นต่อไอ้สัตว์
มันมันมัน เรียกคู่มันไม่เปรียบ เรียกคู่
มึงอะโหลดเซิร์ฟเถื่อนไอ้เหี้ย
โอเอครับ แพ้โอเอครับ
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวไอ้สัตว์โหลดเซิร์ฟเถื่อนไอ้เหี้ยกูเลยหลุดอะ
โอเอแม่งเล่นดี
มันไม่เกี่ยว
ไอ้ควายโหลดเซิร์ฟเถื่อน
ไม่เกี่ยวโหพี่ผมไม่โหลดพี่ก็หลุด
ไม่ลองไหมมึงลองถอดแฟลชไดรฟ์ออกไปไอ้สัตว์
เอ้ยโป่งตายสัตว์
มึงอะโหลดโหลดเซิร์ฟเถื่อนแหละเอ็ดแม่หลุดเลย
โป่งตาย เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มึงไม่ฆ่ามันน่ะ นั่นด่านหัวใช่ปะ
เนี่ยไอ้เหี้ยนั้นนั่งเลือกแขนเนี่ย
ไปไกลๆส้นตีนไปเฮียนันสังกะสีอะ
อ้าวไม่เชื่อถามมันเลยไอ้เหี้ยนั้นสั่ง
ถ้ากูหลุดนะไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไอ้ไอ้นั้นหน้าจกกะปิไอ้เหี้ย
สัตว์ เดี๋ยวกูเติมแม่งเลยเฮียเติมมาซื้อเกิดซื้อเกิดซื้อเกิดอย่างเดียวไอ้สัตว์เย็ดแม่
นั่นไงรถของเขิม
ก็รถกูเนี่ยแหละสัตว์ไม่ใช่รถกูหรอกแอดเขา drop มาให้เฮีย ไอ้เฮียเอ้า เนี่ยกูไม่อยากเข้าไปก็เพราะเงี้ย แม่งว้าไปเฮียคอยดูเดี๋ยวเลือดกูลดเอง
ไม่มีใครลงล่างเลยไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยได้เว้ย
ไอ้ bandage เว้ย bandage
บุกเลยรออะไร
อุ้ย
โซ
เฮ้ยได้แล้วไม่เป็นแล้ว
โซอา
ไม่แน่ไอ้สัตว์มึงดูผีบักใต้ดินเนี่ยไอ้สัตว์
ดีโซโซอาโซกี้มันด่ากันบุกเลย พี่พี่คิวแล้วเนี่ย
นี่มันไปตบใครอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยดับปืนบอกแล้วเชื่อผมยังว่าดับปืน
ใครบอกไม่เชื่อมึงไงสัตว์
เชื่อคิดดับปืนครับ
ลานไหม
กูจะดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่าเฮียแค่นั้นแหละ
เฮ้ย
นี่ฮาโลวีน
ลูกอมครับของแร
กูจะดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่าไอ้เฮียไม่ใช่อะไรหรอกเฮีย
ออกไปก็แตกอย่างเดียว
เฮ้ยมันขึ้นฐานเรา
กูจะได้ส่งให้แอดเขาดูเฮียว่ามันหลุด
เอารถชนแม่งเลย
เออเฮียกูหันแม่งเลยสัตว์สัตว์
โอ้ล้าไอ้เหี้ย
เสียดายอ้าวดูที่หนึ่งครับ
เอออ่ะ ดูจ้ากันนะอะไร
ไปเบนเดดด้วย
มันเอาไว้พันมันเอาไว้มันเอาไว้นั่นเว้ย
ซ่อม
ไม่ มันเอาไว้ไปทำลวดผูกคอพ่อมึงตายอ่ะ
เห็นห้องเห็นห้องไอ้ สองมาสองมาสองมา
ไม่เชื่อมึงก็ลองเอาดิ
เลือกผูกคอห้องตายว่ะ
เอ้ยคนนี้
มึงก็ลองเอาดู
ตายจริงนะพี่
ตายดิเฮียเออเฮียสนิมเคยสัตว์
จะยัดอะ ไอ้ฝั่งหัวกะโหลกอาจจะดีก็ได้นะ
สลิมเกิดสลิมเกิดเลย ไปแล้ว
ยกสอง
ไม่มาทีไปไหนอ่ะ
สนิมสนิมมีมีสถานแสงม่วง
เออเฮีย
แล้วถ้าขี่รถไปแล้ว
เลยสไนเลย
ไปชนคนดีกว่าไปชนคนดีกว่าหลุด
เลือด หลุดอ่ะ
ต่ำจะได้ได้แต่แล้ว
แล้ว
อืม
แล้วจะตายปะวะ อะไร
ตายครับ
อีเข้าได้
หัวร้อนแล้วเนี่ยจริงถ้ากูตายอีกกูเลิกเล่นเลยเฮีย
โอเคไม่ได้ละ
ดูดิมันตายเล่นเลย
กูเลิกเล่นห้านาทีรอเกิด
แต่หนึ่ง
กูเลิกเล่นชั่วคราวเลิกเล่นอุ้ยเฮียเฮีย
ประกาศ
เลิกเล่นห้าห้านาที
น้ำหน่อย ขอกินน้ำหน่อย
ประกาศอะไรวะ
น้ำหน่อย แล้วเพลงเรื่องราว
เซฟ
ประกาศเด็กน้อย
ทำไมเขาไม่ให้ตั้งตู้เซฟเนี่ย
ให้ใครที่ตั้งบั๊กก็โดนแบนเฮีย โดนทับแบนอะแบนไอพีเลยเฮีย
ครับแบน
ปลดแบนด้วย
รู้ว่าพี่ทำไมเฮียไก่
ผลแบนสามร้อยไง
ปลดแบนสามหมื่นอะ
โทรหาไม่ได้แม่งไปเล่นที่ออฟฟิศ
สามหมื่นจีซีไง
ฮะ มันไปเล่นที่ออฟฟิศพ่อมันเลย
เออ
เน็ตเสีย
มึงก็โดนแบนเนี่ยเอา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 มาให้กูสามร้อยเดี๋ยวกูปลดให้
คอมคอมงานที่เสียเครื่อง
แบนแหละ
เดี๋ยวกูเติมเข้าตัวละครกูแล้วก็บอกให้เขาปลดให้
ว่ากระจอก ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็พวกเรา ไก่อะเอ้าอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้า
เอ้าผีตามมายันนี่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์
อุ้ยเฮียผี
เย็ดแม่ต่อยกับกูหนึ่งหนึ่งได้นะไอ้สัตว์เย็ดแม่พ่อมึงกลับตีนหาพ่อไหมสัตว์ไม่ไม่รับความขอโทษจากมึงหรอกไอ้เด็กน้อยเหี้ยเด็กเวรไอ้สัตว์กูจะต่อยหน้าแม่มึงคอยดูจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แม่งเลยสัตว์กลับตีนหาพ่อเลียตีนกูดิเลียเลียตีนให้กูดิสัตว์เย็ดแม่หน้าหีสัตว์เด็กน้อยไอ้เหี้ย สัตว์เลียตีนดิเลียตีนดิสัตว์เลียตีนดิสัตว์มึงดับมานะให้กูด้วยไอ้สัตว์เย็ดแม่เหี้ยค่าเกิดกูกี่กี่ซีนไอ้สัตว์เติมได้เหี้ยเย็ดแม่